สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกำลังอยู่ในช่องของ Ad to you นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ G-wallet อีกนะครับ ว่าเงินที่เราเติมเข้าไปใน G-wallet นะครับที่อยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนอกจากที่เราจะดึงมาใช้ในโครงการ คนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันแล้ว สามารถทำอะไรได้บ้างในเงินที่เราเติมลงไปนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างของผมนะครับ ตอนนี้ G-wallet ของผมก็มีเงินอยู่100กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ท่านผู้ชมดู ว่าเงินที่อยู่ใน G-wallet เนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่านั้นนะครับท่านผู้ชม มันสามารถเอาไปจ่ายบิลไหนบิลอยู่ไหน นี่มันเอาไปจ่ายบิลค่าน้ำประปาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ค่าไฟก็ได้นะครับ ได้ทั้งการประปาส่วนภูมิภาค แล้วก็การประปานครหลวงนะครับ แล้วก็ค่าไฟเหมือนกัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงก็สามารถจ่ายได้นะครับ ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับไอ้เงินที่อยู่เนี่ย G-wallet อย่างเงี้ย ของผมมี 104 บาท ในส่วนของ 104 บาทเนี่ยเอาไปจ่ายได้หมดเลยครับ เพราะว่ามันฟรีค่าธรรมเนียมด้วย ท่านผู้ชมก็ลองไปใช้ดู เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นบิลค่าน้ำของผมนะครับ เป็นการ ประปาส่วนภูมิภาค ยอดของผมอยู่ที่ 86 บาท แล้วก็ G-wallet ของผมมีอยู่ 104 บาท ซึ่งมันสามารถจ่ายได้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ใครที่มีบัญชี แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็มีบัญชี G-wallet แล้วก็สะดวกสบายแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมให้ตามตัวแทนที่รับชำระให้เราแล้วตามเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยครับเขามีค่าธรรมเนียมใช่ไหมครับ แต่ที่นี่ ไม่ต้องเสียครับ เดี๋ยวไปกันเลย พอเข้ามาหน้า G-wallet อย่างนี้นะครับ เราก็กดไปที่สแกนจ่ายเลยครับ สแกนจ่ายจากนั้นก็ มาวางให้ตัวบาร์โค้ดนะครับ ถ้าเป็นการประปาส่วนภูมิภาค อยู่ในกรอบ ค่าไฟก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับมาแล้ว ยอดก็จะเป็น 86.67 บาท นี่ โอเค ทุกอย่างโอเค เราก็ ตรวจดูอีกนิดนึงครับว่าเลขที่ใบแจ้งค่าน้ำมันตรงกันไหม โอเคตรงนะครับ ตรงแล้วก็กดจ่ายเลยครับ แล้วก็จะให้เราใส่รหัสพินของแอปเป๋าตังนะครับ เดี๋ยวเขากำลังตรวจสอบแป๊บหนึ่ง นี่บันทึกใบเสร็จสำเร็จนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็กด save อีกทีหนึ่งเพื่อเราจะเอาบิลไว้นะครับ ตรงมุมขวาบนดูตามลูกศรนะครับท่านผู้ชม บันทึกใบเสร็จแล้วโอเคตัวนี้ก็จ่ายค่าน้ำเรียบร้อย ค่าน้ำของเราก็เป็นค่าธรรมเนียม0 บาทนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็บัญชี G-wallet ถ้าใครมีอยู่แล้ว ลองไปจ่ายดูนะครับ ถ้าติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์มา ถามมาแชร์กันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาแชร์สาระประโยชน์ให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ